ฟังไอ้เป็นซุ้มว่ามีทั้งหนุ่มทั้งสาว พวกเองก็ต้องกล่าว ดอกนาต่อเอ ยทุกทางสา ฉันตั้งคิดถึงพี่มาตั้งแต่วันจากกับพี่มา
โอ
ว่าฉันจะขอสวัสดีนะคุณพี่เอ้ยทั้งสอง
้ ไอ้ยาชาชีจา
เมื่อแรกเริ่มเดิมพี่ก็ว่าแต่พี่จ้าไม่มาคงสุขสบายดีดอกว่าคือยังไม่เศร้ายังไม่มอง
เฮจา เฮ ที่อาชา
เศร้ายังไม่มองด้วยชู้น้องยังไม่เมาแต่เวลากินข้าว ล้างไม้มือ ว่าแต่จะไม่พบเอ่ยไม่ผ่านแต่เสียงฉันนะมันไม่เพราะออกเขาลือว่าวรตอนั้นรูปหล่อเอาถามสาวๆก่อนวรตอหล่อไหมจ้า
โอ้ย
ทำไมเสียงหล่อแต่ว่าทำไมหล่อที่ค่อยๆ
รอไหมแม่ รอโอ้เป็นเป็นเหล่งกันไหนเขาก็ว่าเธออย่างนี้
เฮ้ยเขาแกล้งชมดอก เขาแกล้งชมดอกไฟมันแจกวันนี้
นี่ รอจริงๆเนาะแม่เนาะ
มาตรงนี้ว่าเหอะไปยืนไอ้อยู่นั่น
อ้าวกันก็แอบแปะความหล่อก็ไฟนี่
ไอ้ที่เขาพูดมันก็ไม่ผิดเอาพี่ลองบอกความจริงเราไหนวันไปเมา ก็สุขจริงรีดเขาว่าเมียดาคือพาคิริวมันแน่นจริงๆเออ หรือ จริงไหม
จริงจ้ะ ก็ไหนเขาว่าเมียด่าพอปันผายคีริวดอกนาโนงนา นี่มันเมนจริงๆหรือ
เชียร์
วาสนาเอ้ยก็แนวผัวไปกินเหล้าเมามา
จ้า
เมียเขาก็ด่าเลยงามทั้งชื่อก็เลยไม่ให้จริงเลวนี่ดอกเนอจริงราย
เชียร์เช
ป้าป้าป้าอีหาเมียก็พอเมียเธอเห็นผัวเมามามันช่างมายืนชี้หน้าด่าใส่
อ๋อ เมียแกนะนี่
อืม
ไม่ไหวหนาผัวเลยเนาะ
เมียฉันมันเอียงฉลาดดอกนะ
มันฉลาดยังไงล่ะ
อยู่บ้านมันที่เคยด่ากันนั้นมันมาเที่ยวด่าอยู่ในงานอย่างนี้เลย ไม่คนไหลที่เคยเถียงเขาได้นี่อายเขาเนาะ
อายเขาไม่กล้าเทียน
พอเมามาก็ด่าใส่มันด่าซ้ายด่าขวาช่างมันเถอะเกิดเป็นเมียไม่ด่าผัวจะกี้ให้เงาะไปด่าใคร เงาะด่าใครโนเมเจ้าพระคุณเขาไม่มองด่าเกิน และด่าคือเขามาน้องมาพี่มีผียังมาเผาใกล้เคเมียด่าเวลาเมาไม่เกมพวงก็มาพูด นางนี่นะเป็นหญิงก็อย่าเที่ยวมารยา เขาถูกเบอร์กันนี่ทั้งหมด นางเป็นหญิงอย่าเที่ยวมารยาใกล้เคเมียดานี่พอมันเหนื่อยมันลา เดี๋ยวมันหยุดเอเคเมียดาเจ้ามันจะเปลืองทานคือวิทยุอะไรก็มัน เยอะ เมียดานี่ไม่เปลืองทานคือวิทยุดอก เดี๋ยวมันด่าเหนื่อยมันก็หยุดเนาะ หยุดแล้วมันก็นอนหลับไป ตื่นมามันก็เอาใหม่อีก
โอ้ทางนนก็โดนมาคือกันแล้วว่าเสียงบอกไม่เหลือแล้ว
เอา วัดได้กลับเร็ว
ยายที่
วัดได้กลับเร็วเลยยายหมูไปทางนู้นอีกเลย โอ้สมัครสมานสามัคคีกันดีแล้วเนาะยายไปหากัน
เออเสียงบอกว่ากะไอ้แค่เมียด่ามันจะรู้เปลืองทานคือก็วิทยุ ดอกนาต่อ อะไรก็มันเยอะว่าด่าได้ก็ด่าไปจะพอเสียหายอะไรเยอะพี่เล่ามาไอ้อย่างชัดจักมันอย่าถึงอันเยอะเม ไหนว่าพระดวงได้เมียดีเป็น เมียด่าด้านนี้พระดวงไปเป็นแมงบ้าดีกว่าไปดมเอาเมียเดิม ดมเอาเมียเดิมจะกล่าวคำถามเติมแล้วไม่ให้เมียดึง เมียอาดื้อจะให้วาสนาน้องถามใคร ถ้าพี่ชายทำเกินอยากรู้เรื่องราวของพี่เกินจึงเอ่ยคำถามข่าว มาพอบอกพี่อย่าเบี่ยงจงเล่าเรื่อง ความจริงเรา ก็ไหนเขาลือว่าเมียถีบตกเรือนมันเรื่อง จริง หรือ
เออว่านี่ก็ข่าวเอเขาลือว่าเมียนี่นะถีบตกเรือน ดอกเนนี่มันเรื่องดอกนาโนงนา ว่านี่จริงหรือ
เชียร์
สาเหตุมันเกิดนะคือว่าวันเดียวกันวันนั้นแหละวันฉันเมาเข้าบ้าน
โอ้อีวันเมาน่ะนี่
เออ ก็แนวเองไม่กล้าเถียงเมียอยู่ในงาน ได้ไม่งามทั้งชื่อก็เลยไม่ให้จริงรัดก็งามเอ่ยจริงรึงเนิบ สาเหตุที่เขาเล่าว่าเมียถีบนะวันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้วันเดียวกัน
วันนั้นนะฉันเมาเข้าบ้านมาก็เลยมารบกันกับเมีย
เมาแล้วก็น่าจะนอนเฉยๆไปหลบไปกับเมีย
ก็เลยมารบกันก็เมียมันเลยเสียก็ญาติก็มิตรที่เมียกูถีบย้อนเมียกูเข้าใจผิดว่ากูไปได้กันก็มึง
ทำไมมันจะเป็นอย่างนั้น
ได้กันก็มึงนี่แหละสาเหตุมัน โอ้นี่ก็เข้าใจผิดคือกันเนาะครับเนาะ <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม เอเสือลายพรางนี่ชื่อป๋าอะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ จ้า
บุญสิ
ป๋าบุญ
ไม่บุญ
บุญโอ้ป๋าบุญ จ้ะป๋าบุญมาให้คนละยี่สิบบาทบอกว่า เออ เออเมียเข้าใจผิดว่ากูไปได้กันก็มึงนี่แหละสาเหตุมันเองก็เชิงเอ้ยก็เศร้า และกาอามองอ้าวก็คนอื่นทำไมแกไม่ถาม
ถามใครเรา
ไม่หมายชามหมายถวยชะบุญว่าแต่ก่อนฉันก็เคยฮัดต่อยมวยเมียถีบก็เลยไม่ถูก เกิดเป็นไทยตายเป็นไทยฉันไม่ให้ใจ ของเองเป็นทุกข์ โมโห